สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง ยามเที่ยงตอนนี้สามีกำลังสิแกงหน่อไม้เนาะต้มหน่อไม้อันจืดแล้วพี่น้อง วันนี้ก็สิมาเทน้ำออก
เทน้ำต้มออกเลย
เด้พี่น้อง เทน้ำต้มหน่อไม้ออกแล้ววันนี้ก็สิใส่น้ำยานางต้มเลยบัดนี้ เริ่มแกงกันเลย เด้ ใส่น้ำยานางเขียวๆเลย
กรองน้ำยะนางลงไป
ประมาณนี้
เขียวเลย
มาดิวันนี้เฮาก็สิรอให้อัน หม้อฟดพี่น้องเฮาก็สิไปตำมันข้าวเบื่อก่อนวันนี้ สามีกำลังตำข้าวเบื่อพี่น้อง ใส่ข้าวแล้วก็ใส่มะเขือใส่เกลือนี่แหลกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็สิกอยน้ำเลย
เสียดายใบยะนางเก่า
ก็เลยเอาน้ำตื่มใส่
<laughs> ตื่มใส่กรองเอา
แม่น หม้อเฮาก็ เริ่มสิเดือดแล้วพี่น้อง ทาดหน่อไม้อ่อนเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวเฮาสิกอยน้ำข้าวเบื่อลงเลยบัดนี้ ต้มหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อ ใส่น้ำยานางไว้ท่าพี่น้อง แล้วเราจะไปเตรียมมันพักเมือดบัดนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาข้าวเบื่อลงไปเลย
ขอดข้าวเบื่อลงอีก
น้ำเฮาอยากหน่อยโพดพี่น้องสามีสิตื่มน้ำอีก เพื่อเฮาใส่อันเครื่องเมือดนำเด้ แกงหน่อไม้กินยามเที่ยงพี่น้องเอ้ยสุดยอดเบิดเท่านั้นเลย เด็กประมาณนี้คนก่อนยันข้าวเบื่อเพิ่นนองก้น วันนี้สามีก็สิเตรียมอันนี้พี่น้องนี่อันนี้คือเครื่องแกงเฮานี่ซื้อน้ำรสตรงเตง ถุงละ10,000มียอดมะอึมีผักสะแงะแล้วก็มีอัน มักบัวพี่น้องมีเห็ดกระตั้นมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวสิเอาไปล้างก่อนเนาะแล้วก็ใส่ผักคะนำพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ดอกมันอื้อ ล้างประมาณ2น้ำพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เปื้อนแห้งเครื่องแกง
เครื่องแกงก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ บัดนี้สามีก็สิเอาเห็ดลงไปต้มเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว น้ำแกงเขาเดือดแล้ว เอาเห็ดลงก่อนแล้วจึงสิปรุงเครื่อง นี่ อันใดที่มันสุกยากเนาะเราก็สิเอาลงก่อน เอาเผ็ดโลก็เอาลงเลย มาเด้อพี่น้องอยากอยู่บ่แกงหน่อไม้ยามเที่ยง สดน้ำร้อนๆ
แกงหน่อไม้ยามแลง
แกงหน่อไม้ยามแลงนี่แซ่บ หน่อไม้ก็อึดยามนี่
ใส่เครื่องแกงไปแล้วก็ได้หลายเติบ
เนาะ
พอดีเหมือดกัน
เมื่อเครื่องแกง
หน่อไม้ยามนี้ก็อยากอึดๆเด้ซะพี่น้อง เราต้องใส่เครื่องแกงนำมันจึงพอกิน
ใส่เครื่องแกงหลายๆ แกงใส่ผักคะนี่สุดยอดเลยสามีมักพี่น้อง มักแกงใส่ผักคะกลิ่นมันหอม ผักคะยามแลงนะหอม แล้วก็มันสิบ่ขม บ่คือยามผลเด้ เด้พี่น้องใส่อันเห็ดใส่หยังลงไปแล้วแล้วก็สิคนเพิ่น นี่รอให้เพิ่นเดือดจักหน่อยสามีก็สิปรุงใส่ปลาแดกแป้งนัวเลยเนาะ นี่ประมาณนี้เลยพี่น้อง สามีก็สิใส่แป้งนัวเลย แป้งนัวนิดหน่อย แล้วแต่คนชอบเลยพี่น้อง แล้วก็สามีก็สิใส่รสดีหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่มความกลมกล่อม
เพื่อ ความกลมกล่อม
ประมาณนี้ ได้แล้ว แกงหน่อไม้ก็บ่ได้อันอย่างมากมายเครื่องปรุง ปลาแดกแป้งนัวพี่น้อง
ตักเอาปลาแดกเป็นตอนๆเลย
แล้วก็ใส่ ปลาแดกตอน นี่ เดี๋ยวน้ำหน่อยหนึ่ง
บ่เค็มโบ
นี่ ไม่น่าจะเค็มมาก เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้อง
ใส่ตอนปลาแดกลงเลย
ใส่ให้เปื่อยๆก่อน ใส่แกงอะใส่ปลาแดกตอน เพิ่นมีเนื้อปลา มันก็สินัวกว่าน้ำ ดังฟืนเด้อพี่น้องเอ้ยมันเลยควันกรุ๊บเลยตอนนี้ เสียดายเพิ่นใจเอาเนื้อเพิ่น ใส่ปลาแดกเรียบร้อยพี่น้อง
เพื่อความนัวใจเอาหลายๆเลยเอ้ยมีเพิ่น
เดี๋ยวสิลองชิมน้ำเพิ่นก่อน
โอ้ยังบ่ทันอันนั้นชิมละ
ชิมได้ไม่เบื่อเนาะพี่น้อง
มันข้าวปลาแดก
ไม่เป็นไร ปลาแดกดิบยังกินเลย เรียบร้อยแล้ว มาบัดนี้สามีก็สิแกงใส่กระดูกปลาเด้อพี่น้อง กระดูกปลานี่ก็มาน้ำสุดปลาจุ่มนั่นแหละบัดนี้ก็ยังไม่ได้กินปลาจุ่มก็เลยสิมาใส่แกงหน่อไม้ก่อนเนาะ
ลอยใส่แกงหน่อไม้ก่อน
หลังจากใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะพี่น้องแล้วก็สิใส่หัวปลาลงเลยเนาะหม้อก็เดือดแล้ว หม้อเดือดแล้ว
พอดี
หัวปลากลางปลาเฮาก็ล้างเรียบร้อยแล้ว
เอาลงแล้วก็พอดีหม้อเดือด สุกพร้อมกันกับเห็ด
กลางปลาก็อึดๆพี่น้องเลย เด้
พอดีนัวพอดีนัว
บ่คนเพิ่นดอกยามเพิ่นข้าวก็จุ่มเพิ่นลง
แม่ ให้พดเดือดแล้วก็ได้
ปาดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเลยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาลัดกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ มาพี่น้องหม้อเฮาก็พดพังๆเลยเนาะหลังจากเอาหัวปลากระดูกปลาลง สามีก็ ซิมเบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องยังขาดปลาร้านิดนึงสามีก็สิใส่เป็นปลาร้าฝาแดงเนาะเพราะว่าปลาร้าฝาแดงนี่เพิ่นสิปรุงรสมาแล้วมันสิกลมกล่อม
กลมกล่อมครบรส
ก็เลยว่าสิเพิ่มประมาณนี้ก่อน มันสิมีความ หวานความนัวของปลาร้าฝาแดงมันสิกลมกล่อม นี่
หอมขนาดเลย
ป้าพี่น้องนี่ แกงหน่อไม้มื้อนี้นะนี่ ทีเด็ด
โอ้ของแซ่บเด้อหามันป่า
ทีเด็ดคือมันป่าพื้นท้องป่านี่เลยนี่
พื้นท้องป่า
เฮาได้มาสองอันพี่น้องอันนี้อันหนึ่งเนาะอัน
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ตอนหนึ่งแบ่งครึ่งเด้อ
อยู่ใส่เนาะมันมีนี่พี่น้องมีสองต้น
มีสองพอดีเลย
ทีเด็ดของเราวันนี้เลยพี่น้องคีบปลาหรือว่าพื้นท้องปลา
ตั ดแบ่งครึ่งเลย
นี่หลังจากปรุงไปแล้วก็ ใส่ลงไปเลยรอแต่ผักคะเนาะ
ผักคะปิดท้ายจบ
เพราะว่าปลาเฮามันก็สุกง่าย
พดรอบนี้มังอึมังบวบสุกแล้วก็ตามด้วยผักคะเลย
แม่นโอเค เด้พี่น้อง
คนลงทั้งลุ่มแล้วก็ปิดฝาอีกรอบนึงเนาะ
ปาดมาเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้จ้า
พอดีมีสีสันเนาะ
มาปิดฝาเพิ่นไว้บัดนี้ แกงเฮาก็กำลังพดพางๆเลยตอนนี้เนาะ ปาดพี่น้อง มาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนจ้ากินแกงหน่อไม้นำกัน
ต่อมังอึลงลุ่ม โอ้ โคตรสิสุกแล้วพี่น้องใส่ผักคะลงไปเลยเด้อ
เปลี่ยนมือแกงแล้ววันนี้ให้น้องซุกมาพี่น้อง
ผักคะผักชะอม
ป๊าด กลิ่นหอมโซยมาเลย
มะเขือโหลก็สุกแล้ว โอ้หอมผักคะขึ้นมาทันทีเลย นี่ผักคะยุบแล้ว รสชาติอีหยังกลมกล่อมพอดีแล้วสาวซุกก็ได้ซีมแล้วเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงนำกันเด้อ น่าสิสุกได้แล้ว ป่งเลยพี่น้องพอแกงแล้วเกือบเต็
โอ้
มหม้อ
มาวันนี้ให้น้องซุกตักเลย
ตักเลยเด้อพี่น้องหิวข้าวแล้วอดใจบ่ไหวแล้วตอนนี้
ป๊าดแกงยามเที่ยงบ่ายพี่น้องตอนนี้ค่ะสุดยอดเลย
เอาตอนผักคะไปฮูดเลย ข้าวเบื่อเหนียวอดตัวโลด
เอาน้ำไปสด
เอาน้ำไปสดหลายๆโลด
สดน้ำร้อนๆ
บ่ได้กินแล้วคิดฮอดจ้อยๆแกงหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น ตักหลายถ้วยเลยพี่น้องจังบ่แย่งกัน
แม่น สองถ้วยเดี๋ยวแย่งกัน
แย่งกันสดน้ำ
สามถ้วย สดเต็มที่เลย เอาก้างปลา เมื่อกี้นี่ลืมตักก้างปลาใส่ถ้วยนั้นบ่จ๊ะ
บ่แม่นมันคือบ่เห็น
นี่พี่น้องที่เด็ดอยู่นี่เลย
ว้า
เกือบตกเนาะ
เซฟน้ำมันนี่แหละน้ำมันปลาเลย
วิตามินก็เยอะ พี่น้องเรียบร้อย
ถ้วยที่สอง
ตักไปนำกลืนน้ำลายไปนำหิวแล้วตอนนี้เด้ ตอนที่3แล้วก็ผักคะ
กินให้อิ่มๆไปเลย
อิ่มน้ำใจไปเลย ช่วงนี้ก็สิบ่ได้แกงดุแล้ว ยังหน่อยหนึ่งพี่น้องจงไว้ตอนแรง ว้าว
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง หิวข้าวแล้วได้ตอนนี้นะ
เอาให้น้องซุกซิมให้เบิ่งเลย
เดี๋ยวเราสิมาซิมตอนมังอื้อเนาะยังบ่ได้ซิมตอนมังอื้อ ว่าสิหวานอยู่บ่มังอื้อยามนี้นะ หมากอึอ่อน บ่ค่อยหวานปานใด ป้า ฮ้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ซดไปนำ เหื่อไหลไปนำมื้อนี้
ตอนหน่อไม้บ่
ตอนหน่อไม้ กรอบคัก
หอมขนาดเลยผักคะ
แซ่บๆ พี่น้องมากินนำกันเด้อ
สาวมีก็สิให้น้องสุกจบคลิปให้เลยเด้อพี่น้อง สาวมีสองเอ้ยน้อง มื้อนี้เฮ็ดแกงหน่อไม้ กินข้าวเที่ยง
เออ มีอยู่ ถ้วยนี้ก็ตอนปลาก็ได้
สำรวจดูว่ามีปลาไหม
แม่น ครบแล้ว ตอนผักคะหลายทุกถ้วย เอาไปซด
ไปฮูดนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บๆ พี่น้อง เดี๋ยวเฮากะสิพากันเอาไปกินกับข้าวกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยมีด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย